ยูกิให้คำมั่นต้องทุบซุปเปอร์เล็กล้างแค้นแทนทาเครุ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาฟังการเปิดใจของยูกิก่อนชกกันครับ ยูกิโยสะซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งแดนซามูไรวัย 27 ปี พร้อมระเบิดฟอร์มเดือดเอาชนะซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กมวยไทย แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์และผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์วัย 29 ปีจากบุรีรัมย์เพื่อล้างแค้นแทนเพื่อนร่วมค่ายทาเครุเซกาวะในการสู้กันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทในศึกยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ONE 173 ซุปเปอร์บอน vs มาซาอากิ ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 68 ณ สนามอาริอาเกะ อารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นับแต่เซ็นสัญญากับ ONE เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ยูกิก็ไม่รอช้าที่จะโชว์ความเทพด้านคิกบ็อกซิ่งให้แฟนทั่วโลกได้เห็น ด้วยการสาดแข้งเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือ 2 นักชกตัวตึงอย่างเอลบรูสออสมานอฟจากรัสเซีย ในไฟต์เปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี 109 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และเพชรธนงเพชรเฟอร์กัส จอมเก๋าอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทและเจ้าของ ranking อันดับ 3 คนปัจจุบันในศึก ONE ลุมพินี 116 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา จากผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้ยูกิได้โอกาสขึ้นชกต่อเนื่องเป็นไฟต์ที่ 3 โดยครั้งนี้ถูกประกบให้มาโชว์ฝีมือบนเวทีบ้านเกิด ด้วยการเผชิญหน้ากับซุปเปอร์เล็กยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่มีจุดขายเรื่องการสาดแข้งเช่นเดียวกันสำหรับผลงานไฟต์ล่าสุดในกติกาคิกบ็อกซิ่งของ ONE ของซุปเปอร์เล็กยังคงเป็นที่กล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือการบุกไปป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทด้วยการระเบิดฟอร์มดุเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ทาเครุ รุ่นพี่ร่วมค่ายของยูกิ ในศึก ONE 165 ที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อเดือนมีนาคม 2567 เกมการชกในวันนั้นซุปเปอร์เล็กโชว์ฟอร์มสมฉายา เครื่องจักรนักเตะด้วยการสาดแข้งเข้าใส่บริเวณต้นขาของทาเครุนับไม่ถ้วน จนทำให้ทาเครุได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงถึงขั้นต้องใช้เวลาพักรักษานานหลายสัปดาห์ รวมถึงยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจอย่างหนัก ถึงขั้นเคยคิดจะประกาศแขวนนวม หลังต้องพ่ายแพ้ในไฟต์เปิดตัวต่อหน้าแฟนๆบ้านเกิด ที่เข้ามาชมกันจนเต็มความจุสนามอาริอาเกะอารีนาเมื่อน้องชายร่วมทีมบาซิลุสยิมอย่างยูกิได้โอกาสมาดวลเพลงแข้งกับซุปเปอร์เล็ก งานนี้ทาเครุในวัย 34 ปี ซึ่งจะขึ้นชกในรายการเดียวกัน พบกับเดนิส พูริช คู่ชกวัย 40 ปี ตัวแทนจากบอสเนียนแคนาดา ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทจึงช่วยร่วมวางแผนการชกให้กับยูกิอย่างเต็มที่ พร้อมแสดงความมั่นใจว่าน้องรักรายนี้จะสามารถล้างแค้นเอาชนะซุปเปอร์เล็กแทนเขาได้อย่างแน่นอน โดยเจ้าตัวเปิดใจว่า
ผมตื่นเต้นกับไฟต์นี้มาก ผมเชื่อว่ายูกิมีโอกาสชนะซุปเปอร์เล็กได้แน่นอน หากผมช่วยส่งต่อเอกสารได้เพียงเล็กน้อย ผมก็อยากให้ยูกิเป็นตัวแทนทีมบาซิเลสยิมในการแก้แค้นครั้งนี้ ด้านยูกิขอมอบคำมั่นสัญญาว่าจะล้างแค้นแทนทาเครุให้ได้ เพราะเขาทราบดีว่าชัยชนะในไฟต์นี้จะสามารถช่วยเยียวยาแผลใจของทาเครุ จากความพ่ายแพ้สุดชอกช้ำในไฟต์เปิดตัวต่อซุปเปอร์เล็ก เปิดใจอีกว่า ผมจะล้างแค้นให้เอง ผมต้องเป็นผู้ชนะแน่นอนในไฟต์นี้ ยูกิมองซุปเปอร์เล็กเป็นทางผ่านสู่การชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่ง แน่นอนที่ซุปเปอร์เล็กมีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท รวมถึงเป็นอดีตราชันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท และยังเก็บชัยชนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งในวันไปได้มากถึง 4 ใน 5 ไฟต์ทำให้ยูกิทราบดีว่าไฟต์นี้เขาจะต้องชกกับหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจมากที่สุดเท่าที่เขาเคยเผชิญหน้ามาก่อน เปิดใจอีกว่า ผมเคยเจอคู่แข่งที่สูสีมาบ้าง แต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแพ้ชัดๆ หรือแพ้อาวุธคู่แข่ง และนี่คือสิ่งที่ผมรอพิสูจน์ในไฟต์นี้กับเขา นอกจากการล้างแค้นแทนทาเครุ อีกหนึ่งเชื้อเพลิงสำคัญที่ทำให้ยูกิพร้อมทุ่มสุดตัว เพื่อคว้าชัยชนะเหนือซุปเปอร์เล็กสถานเดียว คือการใช้ผลงานในไฟต์นี้ เป็นใบเปิดทางสู่การขึ้นชิงบัลลังก์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทอันเป็นเป้าหมายสูงสุดต่อไป เจ้าตัวเปิดใจตอนท้ายว่า ผมไม่ได้ประมาทซุปเปอร์เล็กนะ แต่เขาไม่ใช่เป้าหมายหลักของผม ผมต้องการล้างตาแทนทาเครุ และการเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้จะเป็นจุดเริ่มต้นสู่เป้าหมายที่แท้จริง นั่นคือการท้าชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่ง และนั่นคือการเปิดใจของยูกิก่อนชกกับซุปเปอร์เล็ก แล้วทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ